เคยมาแล้วนะครับ แล้วก็เราถูก 07 ตรงๆเลยนะครับผมเดี๋ยวเราจะมาขอเลขจากตรงนี้นะครับ ก็คือตาไข่นะครับ อ่ะ เริ่มกันเลยนะครับ เลขแรกของเรานะครับ เลขแรกนะครับ ใช้วิธีเดิมเคล็ดลับที่เราถูกหวยกันนะครับ เห็นไหม กล้องแพนไป เห็นแบงค์20ใบนั้นไหมครับใบนั้นยังไม่ใช่ของผมนะ เลขท้ายรางวัลที่1เลขที่ออก ขออนุญาตครูบาอาจารย์นะครับ ลูกหลานขอมาชมเลขชมบารมี เฮ้ย สวัสดีครับทุกคนขอต้อนรับเข้าสู่รายการ 2doมูเตลูนะครับ EP 3 แล้วนะครับ ตอนนี้อยู่กับผมนะครับ อาจารย์ปฏิญญาพลิกตัวเลขเสกตัวตนนะครับ ผมเราเสกมาหลายงวดแล้วนะ เราถูกกันมาหลายงวดแล้วนะครับ งวดนี้เราก็ต้องเสกให้ถูกส่งท้ายปีนะครับ งวดนี้เป็นงวดประจำวันที่ 30 นะครับธันวาคม 2565 นะครับ ขอให้ทุกคนมีโชคลาภที่เข้ามาดูนี้นะครับผมอ่ะเดี๋ยวไม่ให้เสียเวลานะครับ ตอนนี้เนี่ยโบสถ์ของเราเนี่ยอาจจะมีเสียงรบกวนนิดนึงนะครับ ตอนนี้โบสถ์เรากำลังบูรณะนะครับ ผมกำลังสร้างใหม่เลยนะครับ เป็นโบสถ์หลวงพ่อฉิมนะครับ แล้วเดี๋ยวผมจะอ่านประวัติให้ฟังคร่าวๆนะครับ วัดนี้เนี่ยสาเหตุที่ผมมาเนี่ยหนึ่งเลยคือผมเคยมาแล้วนะครับ แล้วก็เราถูก 07 ตรงๆเลยนะครับผมตรงๆไม่ต้องกลับเลยนะ คือขอเลขเดียวแล้วแบบได้ตรงๆเลยคือเหลือเชื่อมากแล้วถูกกันหลายคนเลย วัดสุทธารามเนี่ยตั้งอยู่ในซอยสมเด็จพระเจ้าตากสิน 19 นะครับลำพูล่างเขตคลองสานจังหวัดกรุงเทพมหานคร ทั้งนั้นสร้างมาตั้งแต่สมัยปลายกรุงธนบุรี ต้นรัตนโกสินทร์เลยนะครับผมต้องบอกว่ามีอารยธรรมแล้วก็มีวัตถุโบราณนะครับผมแล้วก็มีรูปแกะสลักไม้เก่าๆทั้งนั้นเลยนะครับ ที่นี่มีแต่ของศักดิ์สิทธิ์นะครับผมแล้วก็เดี๋ยวเรามาดูกันว่าท่านจะประทานพรให้เรา และคนที่เข้ามาดูในเพจของเราเนี่ยให้โชคให้ลาภเราหรือเปล่านะครับ การซื้อหวยกับผมซื้อลอตเตอรี่ ผมสนับสนุนเฉพาะลอตเตอรี่เท่านั้นนะครับไปตามกันมาเลยเดี๋ยวเรามีอุปกรณ์อะไรบ้าง เดี๋ยวเราจะมาขอเลขจากตรงนี้นะครับ ก็คือตาไข่นะครับ ซึ่งผมเคยไปถ่ายให้กับรายการหมอดูใบหวยเนี่ยก็เราก็ถูกหวยกันนะครับผมต่อไปเดี๋ยวเราจะเข้าไปไหว้ในโบสถ์กันเลยครับ เป็นหลวงพ่อฉิมนะครับ ที่นี่นะครับผม จะมีน้ำมนต์เนี่ยถ้าผมจำไม่ผิดนะครับ จะมาจากพิธีต่างๆ เวลามีงานบุญเนี่ยก็จะมาเอาน้ำมนต์ตรงนี้ไปสำหรับใครที่มีปัญหาเกี่ยวกับในเรื่องของสุขภาพ แนะนำให้มาเอาน้ำมนต์จากที่วัดสุทธารามนี้ไปใช้นะครับ เอาไปอาบแล้วก็เอาไปดื่มได้นะครับ ตามความเชื่อเราก็จะทำให้สุขภาพเราเนี่ยดีขึ้นนะครับ ก็หลังจากที่เราเข้าไปในไหว้ในโบสถ์แล้วนะครับไปไหว้ท่านหลวงพ่อชินแล้วเราก็มาขอโชคกันนะครับซึ่งของรายการหมอดูใบหวยก็ได้ทำการจับตรงเนี้ยนะครับแล้วเราก็ถูกหวยกันเลยได้ตรงๆเลยนะไม่ต้องอ้อมไม่ต้องกลับเลยนะครับแต่นั้นเป็นอีกของรายการหนึ่งทีนี้อันนี้มันคือรายการของผมเองนะครับผมก็จะลองจับอีกรอบหนึ่งว่าจะเป็นยังไงบ้างนะครับ อ่ะ เริ่มกันเลยนะครับ ผมจะหยิบ2เลขพอนะเดี๋ยวเลขเยอะเลขแรกของเรานะครับ เลขแรกนะครับ เลขแรกนะอันนี้ไม่มีแบบนั่นนะตรงๆนะเลขต่อไปนะครับเปลี่ยนมือมาเกี่ยมือซ้ายแล้วต่อไป ต้อง <laughs> ออกไปแล้ว เพิ่งจะออกไปล่าสุดเลยนะครับเลขนี้เดี๋ยวผมจับอีกเลขหนึ่งดีกว่าเลขมันเพิ่งออกไปนะครับงวดที่แล้วเนี่ยล่าสุดเนี่ยเพิ่งจะออก4114นะครับผมเดี๋ยวขออีกเลขหนึ่งนะครับงวดประจำวันที่30ธันวา ได้แก่ ก็ถ้าถูกแล้วนะครับใครที่มีโชคกับในด้านของตัวเลขถูกแล้วสามารถร่วมทำบุญได้นะครับเลขบัญชีเนี่ยเดี๋ยวจะส่งเลขบัญชีวัดทิ้งไว้ให้ปะเดี๋ยวเราไปกราบขอพรท่านท้าวเวสสุวรรณเลยนี่ดังจริงๆตรงองค์นี้ ตอนนี้เรามามูจุดที่2แล้วนะครับจุดที่2เนี่ยเป็นองค์ท่านปู่ท้าวเวสสุวรรณนะครับ ความศักดิ์สิทธิ์ความขลังเนี่ยสำหรับผมเนี่ยถือว่าศักดิ์สิทธิ์มากเพราะว่าตรงนี้เป็นทางสามแพร่งเหมือนเดิมนะครับตรงหน้าท่านเนี่ยก็เป็นสามแยกนะครับตรงนี้ก็เป็นสามแยกนะครับต้องบอกไว้ก่อนว่าที่นี่ค่อนข้างจะน่ากลัวแล้วก็วัดตรงนี้เนี่ยปิดถึง4ทุ่มนะครับเปิด8โมงเช้าปิดถึง4ทุ่มเลยนะครับใครที่เลิกงานมาแล้วก็สามารถเข้ามาไหว้ได้นะครับ อาราสุปโตนะโมพุทธายะท้าวเวสสุวรรณโนจาตุมหาราชิกายะขะทัน ทะภูรุโตเวสสะพุทธังพุทธังอารังพุทโธท้าวเวสสุวรรณโนมนังสุขังพลังพุทโธนะโมพุทธายะข้าพเจ้านายปฏิญญา เราได้ทำการจุดธูปขอพรท่านเรียบร้อยแล้วนะครับต่อไปเราจะขึ้นไปขอเลขนะครับผมข้างบนเนี่ยถ้าเป็นเรามาจนช่วงวันเสาร์อาทิตย์นะครับหรือว่าวันใกล้หวยออกนะ คนนี่นะเต็มตรงนี้ไปหมดเลยผมนี่นะโอ้โหกว่าจะถ่ายรายการกว่าจะเดินเข้ามาได้เนี่ยค่อนข้างลำบากมากเลยแต่ว่าตอนนี้เรามา ในวันที่คนไม่ค่อยเยอะนะครับคนไม่ค่อยพลุกพล่านก็เลยขออนุญาตถอดแมสสักนิดหนึ่ง โอ้ลมแรงมากเลย ผมยืนพูดอยู่ตั้งนานไม่มีอะไรเลยแต่พอผมได้ขึ้นมาตรงนี้รู้สึกว่าแบบลมตีเข้ามาหน้าผมเลยนะครับ ตอนนี้เนี่ยต้องบอกไว้ก่อนว่าไม่มีเลขปิงปองให้จับแล้ว ปกติเนี่ยจะมีเลขปิงปองให้จับนะตอนที่ผมมาถ่ายรายการตอนนี้เนี่ยเขาไม่ให้มีแล้วนะครับ ผมจะใช้วิธีเดิมเคล็ดลับที่เราถูกหวยกันนะครับเห็นไหม กล้องแพนไป เห็นแบงค์20ใบนั้นไหมครับใบนั้นยังไม่ใช่ของผมนะเดี๋ยวผมจะหยิบมาดูว่า3เลขอ่ะเลขท้าย3ตัวเนี่ยมีเลขอะไรบ้างเดี๋ยวเราจะใส่ไปเพิ่มก่อนนะ ตรงนี้เนี่ยน่าจะเป็นย่ามใส่เงินนะครับผมตรงนี้จะเป็นย่ามใส่เงินย่ามใหญ่มากนะครับ เลขท้ายรางวัลที่1เลขที่ออก ขออนุญาตครูบาอาจารย์นะครับลูกหลานขอมาชมเลขชมบารมี เฮ้ย เลขมองไม่ชัด ไม่เป็นไรเราดูตรงนี้ได้ นะครับ นี่ เลขท้ายเป็นเลขไทยนะครับต้องบอกไว้ก่อนว่าเป็นเลขไทยนะเพราะฝั่งนี้มองไม่ชัดนะครับผม3ตัวท้ายนะครับ3ตัวท้ายงวดประจำวันที่30ป่ะ เดี๋ยวเราไปมูจุดสุดท้ายของเรากันตามกันไปเลยครับ คือเราเพิ่งจะมาเจอโอ่งนะครับโอ่งขอเลขของเรานะครับซึ่งปกติแล้วเนี่ยโอ่งจะอยู่บริเวณตรงหน้าท่านท้าวเวสสุวรรณนะครับผมตอนนี้เนี่ยผมก็เพิ่งจะทราบว่าท่านย้ายมาอยู่ข้างล่างซึ่งเราไม่ได้มองเดี๋ยวผมจะทำการขอเลขในดวงใจเลขเดียวใบเดียวเรามาดูกันเลยว่าท่านปู่จะให้เลขอะไรกับเรา เลขเดียวในดวงใจนะครับสำหรับใครที่ชอบซื้อแบบขอเลขนำทางอ่ะขอตัวเลขที่แบบมีเลขอะไรที่ชอบไหมฮะอาจารย์งวดนี้ผมชอบเลขนี้ครับเลขที่อยู่ในมือผม เลขนี้นะ เลขที่ผมชอบงวดนี้ไปเดี๋ยวเราไปจุดสุดท้ายกันเลยครับตอนนี้เราขึ้นมาจากไหว้ท่านปู่ท้าวเวสสุวรรณแล้วนะครับบริเวณจุดนี้เนี่ยผมเคยขึ้นไปแล้วนะครับผมจะไม่ค่อยได้เปิดให้เข้าไปนะครับตรงนี้เนี่ยเป็นพิพิธภัณฑ์แล้วก็ของสะสมเป็นของโบราณเก่ามากแล้วค่อนข้างจะแบบน่ากลัวผมรู้สึกน่ากลัวมากเลยแล้วก็ข้างในตรงนี้จะเป็นบรมครูนะครับจะมีเศียร พ่อปู่ฤาษีเดี๋ยวเราเข้าไปกราบท่านกันเลยครับ จุดแรกที่ผมจะเข้ามากราบนะครับผม ก็จะเป็นเศียรบรมครูนะครับเศียรบรมครูเนี่ยค่อนข้างจะมีเยอะมากนะครับแต่ว่าถ้าเศียรหลักและใหญ่ที่สุดเนี่ยถ้าผมจำไม่ผิดที่นี่น่าจะเป็นเศียรพระพิราบนะครับเศียรพระพิราบตามความเชื่อของผมแล้วก็ผมก็เคยมาขอแล้วคือผมขอไม่ให้ติดโควิดอันนี้ความเชื่อแบบโปรดใช้วิจารณญาณเลยนะครับผมมาขอท่านไม่ให้ติดโควิดนะครับยันปัจจุบันตอนนี้ผมยังรอดมาหลายซีซั่นแล้วนะครับซึ่งหาสาเหตุไม่ได้นะครับซึ่งคนรอบใกล้ตัวผมเนี่ยติดกันหมดเลยหลักๆเวลามาไหว้ปู่ฤาษีเนี่ยต้องมีอะไรบ้างต้องมีหมากพลูบุหรี่นะครับผมแล้วก็ค่าครู ข้าพเจ้านายปฏิญญาคล่องเลี้ยงชีพขอบุญบารมีปู่ฤาษีทั้ง108ขอบุญบารมีครูบาอาจารย์ที่อยู่ทั้ง15ชั้นฟ้า16ชั้นดิน14ชั้นบาดาลตลอดจนสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่อยู่ณสถานที่แห่งนี้ขอได้โปรดอนุโมทนาบุญและประทานพรให้กับข้าพเจ้าและให้กับลูกศิษย์ข้าพเจ้าสาธุ องค์นี้เป็นเศียรที่ผมเนี่ยมาขอพรผมมาขอท่านเรื่องสุขภาพขอให้ลูกเนี่ยทุกสิ่งทุกอย่างที่ลูกสั่งสมมาเนี่ยขอให้ลูกห่างไกลจากโรคร้ายจากโรคโควิดหรือจากโรคภัยอันตรายต่างๆนะครับสำหรับใครที่มาถึงวัดสุทธารามแล้วกรุณาใช้คำว่ากรุณานะขึ้นมาไหว้ด้วย นะครับ
สำหรับวันนี้นะครับผมได้ทำการมากราบมาไหว้ท่านปู่ท้าวเวสสุวรรณแล้วก็ได้มากราบท่านหลวงพ่อฉิมแล้วนะครับขอให้ทุกคนมีโชคลาภแล้วก็สุขสมหวังในปีใหม่ปีนี้นะครับถ้าผมจำไม่ผิดเป็นปีเถาะนะครับปีเถาะเนี่ยใครที่เกิดปีเถาะต้องระวังเรื่องสุขภาพด้วยนะครับผมรักษาสุขภาพกันด้วยนะครับผมก็ผมจะขออนุญาตอวยพรนะครับปีใหม่เลยนะครับ2566นะครับก็ขอให้ทุกคนที่เข้ามาดูรายการผมนะครับขอให้มีความสุขแล้วก็สมหวังและที่สำคัญคือสุขภาพร่างกายแข็งแรงนะครับคิดสิ่งใดก็ขอให้สมปรารถนาทุกประการด้วยนะครับลาไปก่อนนะครับผมอาจารย์ปฏิญญาพลิกตัวเลขเสกตัวตนนะครับพบกันใหม่ใน EP ต่อไปครับสวัสดีครับ